ยดครับเมื่อวานนี้มีความคิดเห็นจากทั้งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและก็คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน
ครีมภูเขาในตำนานเฮเซลสโนว์ครีมที่คุณแม่เลือกใช้
อาหารเช้าซีเรียลตราคอปอร่อยง่ายๆ ได้ประโยชน์ คอปคอป
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
น้อมสดุดี พระบารมี สถิตล่า น้อมศรัทธา พระพันปี ศรีสยาม ถวายพระพร เฉลิมพระชน มงคลงาม ราชทุกนาม เทิดแม่ฟ้า มหาเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร
การุณล้ำ นำอุดม ร่มเย็นราช สร้างโอกาส ชาติกว้างไกล สืบไพศาล ป่ารักน้ำ ราชดำริ ผลิดอกบาน ยั่งยืนนาน ศิลปาชีพ ประทีปชน พระปรีชา ปกรักษา ทรัพยากร ห่วงอาทร เหล่าราษฎร ทุกแห่งหน เทิดพระพันปีหลวง มิ่งดวงกมล ชัยมงคล สถิตพระองค์ ทรงพระเจริญ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทในกลุ่มกฟผ.
พระพันปี ศรีประเทศ เกศสยาม เกริกพระนาม สิริกิติ์ พิสิทธิสม กรณียกิจ คุณอเนก เอกอุดม ราชรื่นรม น้อมศรีเสริม เฉลิมชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน กระทรวงคมนาคม
เฉลิมชน พระพันปี ศรีสยาม เย็นทุกยาม ใต้ร่มฉัตร นิรัตติใส อิ่มไออุ่น พระเมตตา ประชาไทย ราษฎร์ร่วมใจ เทิดพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน
Airbrush สำหรับครีเอเตอร์อาจเป็นจุดสตาร์ทของธุรกิจในอนาคต แต่สิ่งที่คิดจะเป็นจริงได้ ต้องมาอัปเดตนวัตกรรมสำหรับธุรกิจที่งานปวแฟร์รอเจอนะว่าที่ยูนิคอร์นไทย
ซีมอน S E M O N มาเร็วเร็วมาไวไวสดชื่นสดใสมากินซีมอนซีมอนซีมอนของฉันขนมซีเรียลสอดไส้รสช็อกโกแลต S E M O N กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายนะ
Euro.
รายการนี้เหมาะสำหรับนักช็อปทุกเพศทุกวัย